Thirteen Fugitives เหล่าอเวจีหลบหนีหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งก็คือบรรดาสามกีบสามนิ้วลิ้วล้ออนาคตหมดและไอ้พวกก้าวไกลโดยคิงได้แรงบันดาลใจจากการที่ไอ้นกแฟนฟินหน้าหนังหมีหลบหนีคดีหนีหายไม่ไปฟังศาลพิพากษาคดีหนึ่งหนึ่งสองของมันจนถูกออกหมายจับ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 วันนี้คิงก็เลยรวบรวมบรรดาไอ้พวกที่ได้รับความเมตตาจากศาลให้ประกันตัวและชิงหลบลี้ภัยรวมมาได้สิบสามตัวด้วยกันจ้าพี่น้องขอเริ่มจากไอ้พวกที่หลบหนีไปก่อนหน้านี้ละกันนะจ๊ะคนแรกเลยไอ้ฟอร์ดทัดเทพแกนนำเยาวชนปลดแอกเป็นผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองจากการชุมนุมและปราศัยในชื่อไล่ขี้ข้าศักดินาไอ้ฟอร์ดเนี่ยนะมันโพสต์รูปค้อนเคียวด้วยและปราศัยสนับสนุนลัทธิคอมมิวนิสต์ด้วยนะเพื่อนฝูงมันตอนนั้นหยุดปลดแอกแล้วรีบมาปลดค้อนเคียวจากปากมันกันใหญ่แต่แม่งก็อีโก้สูงไม่ฟังใครแถมยังเชิดเงินบริจาคของม็อบไปอีกสิบห้าล้านจ้าพี่น้องแม่งเอารวยเลยหนีไปอยู่ประเทศแคนาดาด้วยและยังไม่วายโพสต์โซเชียลเย้ยเพื่อนๆว่าต้องรับกรรมอยู่ที่เมืองไทยส่วนมันนะฉลาดปราดเปรื่องหอบเงินหนีและได้เรียนต่อปริญญาโทจ้า แม่งฟังแล้วเศร้าแทนพวกมึงเลยคนที่สองเจมส์พานุมาตรแกนนำเยาวชนปลดแอกอีกตัวคู่หูคู่เฮกับไอ้ฟอร์ดเนี่ยแหละผู้ต้องหาคดีความมั่นคงและเป็นผู้จัดและผู้ร่วมปราศัยในการชุมนุมเยาวชนปลดแอกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งมันก็หลบลี้หนีภัยอยู่ประเทศแคนาดาเช่นกันคงตามไปถลุงเงินบริจาคของม็อบด้วยกันนั่นแหละไอ้เวรคนที่สามนุกจัสตินแกนนำม็อบคณะราษฎรผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองจากการปราศัยหมิ่นสถาบันในการชุมนุมที่วงเวียนใหญ่ศาลพิพากษาจำคุกสี่ปีแต่ลดเหลือสองปีแปดเดือนเท่านั้นให้ประกันตัวระหว่างอุทธรณ์มันก็หนีไปอยู่แคนาดากันอีกแล้วแต่ไอ้นุกจัสตินส้นตีนเนี่ยไปก่อเรื่องไว้ไปยืมเงินคนไทยที่แคนาดาไปทั่วยืมมากที่สุดได้ไปเจ็ดหมื่นอ้างบอกไม่มีข้าวกินข้าวบ้านพ่อมึงจานละเจ็ดหมื่นเหรอไม่มีเงินซื้อเครื่องสักแต่ความจริงมันเอาไปซื้อกันดูดซื้อเสื้อผ้ารองเท้า iPad Apple Watch ทั้งที่รัฐบาลแคนาดาให้กรีนการ์ดให้พักโรงแรมหรูเชอราตันอยู่ดีกินฟรีจนมันโดนคนไทยที่นั่นตัดขาดแม้แต่เพื่อนหนีคดีด้วยกันยังเมินหน้าหนีหนีหนีคนที่สี่เมนูทะลุวังผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองจำนวนสองคดีจากการปราศัยหมิ่นเบื้องสูงและคดีทำโพคุณเห็นด้วยหรือไม่ที่รัฐบาลอนุญาตให้กษัตริย์ใช้อำนาจได้ตามอัธยาศัยและตอนนี้ก็ลี้หนีภัยอยู่แคนาดาเช่นกันนะ ลืมบอกไปเมนูทะลุวังคนนี้แหละที่ออกมาแฉเรื่องอีบุ้งว่าโดนบุ้งทำร้ายด้วยคำพูดรุนแรงด้อยค่าถูกหว่านล้อมให้ต้องตอบแทนบุญคุณและบีบบังคับให้ทำกิจกรรมทางการเมืองเพื่อขอทุนจากต่างชาติจนเด็กในปกครองของอีบุ้งมีสภาพเหมือนตกนรกสุขภาพจิตเสียหายหนักเป็นที่เดือดร้อนของโรงพยาบาลศรีธัญญาจ้าคนที่ห้าพลอยทะลุวังอดีตแก๊งนักเรียนเลวผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองจำนวนสองคดีคดีแชร์โพสต์งบสถาบันกษัตริย์จากเพจทะลุวังและคดีโพคุณเห็นด้วยหรือไม่ที่รัฐบาลอนุญาตให้กษัตริย์ใช้อำนาจได้ตามอัธยาศัยพอได้ประกันตัวอีพลอยก็หลบหนีลี้ภัยไปแคนาดาเหมือนกับอีเมนูพลอยนี่ก็อีกคนนะที่ออกมาแฉเรื่องอีบุ้งรวมทั้งแฉความระยำตำบอลในกลุ่มทะลุวังทั้งอำนาจเผด็จการในทะลุวังและการใช้ความรุนแรงทางเพศกับสมาชิกกลุ่มพอเริ่มผิดใจกันพลอยก็ถูกโจมตีให้ร้ายว่าขโมยของยักยอกเงินข้างคุณใสทำให้พลอยเสียหายและเจ็บปวดอย่างมากจ้าเป็นไงละเมิงเสรีภาพคนเท่ากันภาษีกูประชาธิปไตยวายกันเลยทีเดียวเชียวแม่ปะโถคนที่หกเจ๊เขียวกิโยตินแกนนำกลุ่มนาฏศิลป์ปฏิวัติผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองจากการปราศัยหมิ่นเบื้องสูงพอศาลให้ประกันตัวมันก็ลี้หนีภัยไปฝรั่งเศสแถมยังโพสต์เย้ยไม่ยอมรับอำนาจศาลโดยมีไอ้ฝรั่งเนรคุณอยู่แผ่นดินไทยสุขสบายมาสิบเจ็ดปีแต่ด่าสถาบันเช้าเย็นอย่างไอ้ยานมาเซาคอยช่วยเหลือให้ที่พักพิงจ้าพี่น้องคนที่เจ็ดพระเว้ยเฮ้ยพระปัญญาแนวร่วมม็อบสามนิ้วผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองจากการโพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊กหมิ่นสถาบันถึงหกครั้งหกคราและได้ลี้ภัยไปเยอรมนีตั้งแต่ปีหกสี่ป่านนี้คงไปสวมรอยนุ่งจีวรออกบิณฑบาตหรือเปล่าก็ไม่รู้ตกเย็นก็นั่งกงเบียร์เยอรมันเชียร์บอลยูโรชิวๆเป็นแหงแม่จริงๆเลยเชียวคนที่แปดพรพิมลแม่ค้าออนไลน์เชียงใหม่แนวร่วมม็อบสามนิ้วผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองจากการโพสต์เฟซบุ๊กให้ร้ายในหลวงรอสิบพอศาลให้ประกันตัวชั่วคราวมันก็ทำตัวชั่วช้าหลบหนีลี้ภัยไปเยอรมันจ้าคนที่เก้าเลเน่พุทธพงษ์แนวร่วมม็อบสามนิ้วผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองจากการโพสต์เฟซบุ๊กหมิ่นสถาบันลี้ภัยไปฝรั่งเศสเศสเศสคนที่สิบแบมบูแนวร่วมม็อบสามนิ้วผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองจากการแชร์โพสต์หมิ่นสถาบันจำนวนหกโพสต์โดยศาลพิพากษาจำคุกเก้าปีไม่รอลงอาญาแต่ให้ประกันตัวอีแบมบูก็เลยหนีไปประเทศออสเตรเลียทันทีจ้าพี่น้องคนที่สิบเอ็ดอิมัมดิวผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองจากการถ่ายคลิปโฆษณาแคมเปญช้อปปิ้งลาซาด้าล้อเลียนเบื้องสูงศาลให้ประกันตัวแต่แม่มก็หนีไปอีกลี้ภัยไปเยอรมันแถมยังไม่สำนึกยังอัดคลิปล้อเลียนหมิ่นเบื้องสูงไม่เลิ คนที่ สิบสอง ไอ้ไม้ระยอง แกนนำม็อบราษฎรโดนคดี หนึ่งหนึ่งสอง ถึง เก้า คดีหลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษา หนึ่งหนึ่งสอง เลยศาลอ่านคำพิพากษาลับหลังสั่งจำคุก สี่ ปี แต่ก็ลดโทษ หนึ่งใน สี่ เหลือคุก สาม ปีเท่านั้น จนป่านนี้ยังไม่รู้ว่าไอ้ไม้ระยองไปกบดานในกองขยะที่ไหน ไอ้ไม้มันเห็นว่าพรรคก้าวไกลไม่ช่วยเหลือแน่นอน ถ้าเป็นแบบนี้ไม้คงโดนทิ้งให้ตุยคาคุกแน่นอน ไม้ก็เลยหลบหนีไปเลย แม่ไอ้ไม้รู้ทัน และคนที่ สิบสาม คนล่าสุดไอ้แพนกวินมีคดี หนึ่งหนึ่งสอง ติดตัวมากถึง ยี่สิบห้า คดี มากที่สุดในบรรดาแกนนำสามนิ้ว ที่สุดในบรรดาคนหลบหนี เมื่อวานนี้มันก็ไม่มาฟังคำพิพากษาที่ศาลอาญาไหนคดีที่มันโพสต์หมิ่นในหลวงรอสิบแม้แต่แม่ของมันไม่เจอมันมานานแล้ว ไอ้กวินไอ้ลูกเวรไอ้ลูกระยำทำแม่ช็อกช้ำใจตายทั้งเป็นความระยำของไอ้กวินนี้ด่าสิบคลิปก็ไม่หมดจ้าพี่น้อง และอีกไม่นานจะมีคนหนีตามพวกมันไปอีกแน่นอนคิงบอกชื่อไว้เลยนะไอเอมมี่นักร้องนรกไอรักชนกลูกเกตชนทิชาและไอ้โตโต้เผลอๆจะมีตัวท็อปท็อปก้าวไกลและคณะก้าวหน้าตามไปอีกหลายตัวด้วย ไปอยู่รวมกันที่บ้านอัปปีดีกันให้สบายใจเลยนะพวกมึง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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงกันด้วยนะจ๊ะจ๊ะ